การปกป้องลิขสิทธิ์ การเผชิญหน้ากับความท้าทายในยุคดิจิทัล กรมทรัพย์สินทางปัญญาได้ขยายขอบเขตการปกป้องลิขสิทธิ์ไปถึงงานมหกรรมหนังสือ ในการเผชิญหน้ากับความท้าทายในยุคดิจิทัล กรมได้ส่งผู้เชี่ยวชาญไปถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับกฎหมายลิขสิทธิ์ในงานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ สามสิบ แต่นี่คือจุดที่มันกลายเป็นที่รุนแรง การปกป้องลิขสิทธิ์ในยุคดิจิทัลเป็นเรื่องที่ซับซ้อน และสามารถก่อให้เกิดความขัดแย้งได้อย่างมาก การเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงในเทคโนโลยี และการเติบโตของแพลตฟอร์มออนไลน์ ทำให้การปกป้องลิขสิทธิ์เป็นเรื่องที่ยิ่งซับซ้อนอย่างไรก็ตาม กรมได้มุ่งเน้นให้บุคลากรในอุตสาหกรรมหนังสือไทย เข้าใจความสำคัญของการปกป้องลิขสิทธิ์ และการใช้ประโยชน์จากงานลิขสิทธิ์อย่างถูกต้อง ในงานมหกรรม ผู้เชี่ยวชาญได้แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับการแตกต่างระหว่างลิขสิทธิ์และทรัพย์สินอุตสาหกรรมอื่นๆ เช่น สิทธิบัตร อนุสิทธิบัตร และเครื่องหมายการค้าพวกเขาได้อธิบายถึงวิธีการเริ่มต้นการคุ้มครองลิขสิทธิ์และอายุของการคุ้มครอง ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักเขียนและผู้ประกอบการในการป้องกันลิขสิทธิ์ของตนเอง และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนมักพลาด การปกป้องลิขสิทธิ์ไม่ได้เป็นเรื่องง่ายๆ การใช้งานลิขสิทธิ์ของผู้อื่นอย่างไม่ถูกต้องเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งกรมได้แนะนำวิธีการป้องกันการละเมิดลิขสิทธิ์ รวมถึงการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการทำสัญญาอนุญาตให้ใช้สิทธิ์ และการจัดทำคำแปลหนังสือหรือเนื้อหาต่างประเทศ อุตสาหกรรมหนังสือไทยกำลังเติบโตอย่างรวดเร็วการปรับตัวตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า และการเติบโตของแพลตฟอร์มออนไลน์ได้ส่งผลให้ผู้ประกอบการหนังสือ ต้องปรับตัวสู่ยุคดิจิทัลผลงานของนักเขียนไทย ได้รับความนิยมในต่างประเทศ และการซื้อลิขสิทธิ์ไปแปลเป็นภาษาต่างๆ ก็เป็นที่นิยมการสร้างรายได้จากผลงานหนังสือไปสู่ซีรีส์ ภาพยนตร์ และเกมก็เป็นโอกาสทางธุรกิจที่น่าสนใจ กรมทรัพย์สินทางปัญญาเข้าใจถึงความสำคัญของการสร้างสรรค์ และการปกป้องลิขสิทธิ์ การจัดกิจกรรมต่างๆ เช่นอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดประกวด และการสร้างรายได้จากผลงานลิขสิทธิ์ เป็นตัวแสดงถึงความพยายามในการสนับสนุนและส่งเสริมอุตสาหกรรมหนังสือไทย คุณคิดว่าการปกป้องลิขสิทธิ์ในยุคดิจิทัลควรเป็นอย่างไร การปกป้องลิขสิทธิ์เป็นเรื่องที่ซับซ้อน และมีความสำคัญต่อการสร้างสรรค์และการขับเคลื่อนเศรษฐกิจการเผชิญหน้ากับความท้าทายในยุคดิจิทัลจำเป็นต้องมีการปรับตัวและความเข้าใจที่ละเอียดอ่อน คุณมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการปกป้องลิขสิทธิ์ในยุคดิจิทัล อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นของบทความนี้